สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าตาชนบทมาแล้วเพื่อนๆเยตาจะอัปเดตการเดินทางกลับ เยอรมันให้แฟนคลับดูเนาะ นี่เยตามารอรถเยตาจะออกเดินทาง เยตาออกมาจากบ้านประมาณสองทุ่ม เดี๋ยวจะเยตาจะขึ้นรถเอ่อ สองทุ่มยี่สิบเนาะ นี่มารอรถนครนครชัยแอร์ เนาะ นี่ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูไประยะระยะเนาะสั้นๆเนาะ นี่กระเป๋า อันนี้ยายตามาขึ้นที่ขุขันนะเพื่อนๆที่ขุขัน ออกแล้วเพื่อนๆสองทุ่มโอ้ยสี่ทุ่มยี่สิบ เพราะว่ายายตากำหนดจะให้มันไปถึงโน่นตีห้าเพื่อนๆให้มันไปถึงกรุงเทพตีห้ายายตาก็เลยขึ้นสายหน่อยสองทุ่มสี่สิบเอ้ยสี่ทุ่มยี่สิบ จะถ่ายให้ดูข้างหลัง เห็นปะ เดินเข้ามาในนี้แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวว่างก่อนถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังการเดินทางมันยาวนานแค่ไหน เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นี่มาถึงในสนามบินเช็คอินเข้ามาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวอย่าหาที่หาเพื่อนแฟนก่อนพอดีกลับวันตรงกันคนที่ไปประจวบวันนั้นอ่ะกลับพอดีวันตรงกันเลย ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มเพื่อนๆเยตาจะบอกแฟนคลับว่า เยตาเดินทางมาจากบ้านเยตาวันที่สิบสาม สิบสามตอนออกจากบ้านตอนสองทุ่มนะจำไว้นะเพื่อนๆออกจากบ้านตอนสองทุ่ม มาขุขันเดินทางมาประมาณสัก หกสิบกิโลเมตรให้พ่อมาส่งเนาะ ขึ้นรถจากขุขัน มาลง มาลงที่หมอชิดประมาณตีห้า ลงรถจากหมอชิดต่อแท็กซี่ถึงถึงหมอชิดตีห้าของวันที่สิบสี่ แล้วก็ต่อรถจากหมอชิดมาบ้านน้องสาวก็ชั่วโมงหนึ่งมาถึงหกโมงเช้า ของวันที่สิบสี่ ถึงไหนแล้วมาเมื่อกี้เพื่อนๆเล่าถึงไหนแล้วพอดีเพื่อนแฟนเข้ามาพอดี ที่เจอที่หัวหินวันก่อนนะนะเออ ว่ามาเจอมาถึงบ้านเออมาถึงไอ้นี่มัน ตีห้าหมอชิดตีห้าต่อมาจากบ้านน้องสาวอีกก็ชั่วโมงหนึ่งมาถึงหกโมง มาถึงหกโมงใช่ไหมพอมาถึงหกโมงเสร็จแล้วก็ของวันที่สิบสี่ มาถึงหกโมงเช้าของวันที่สิบสี่แล้วก็นอน <laughs> นอนทั้งวันเลย แล้วก็ออกจากบ้านน้องสาววันที่สิบสี่ เวลาสองทุ่ม มาสองทุ่มจะขึ้นเครื่องตอนเอ่อ อ่าห้าทุ่มสี่สิบห้านะเพื่อนๆห้าทุ่มสี่สิบห้าเนาะเดี๋ยวยายตาถ่ายให้ดูต่อไปเรื่อยๆเนาะเครื่องออกห้าทุ่มสี่สิบห้าตอนนี้เอ่อสี่ทุ่มตอนนี้เนาะเออ ห้าทุ่มสี่สิบห้า ตอนนี้ยายตาอยู่บนเครื่องบินแล้วเพื่อนๆห้าทุ่มสี่สิบห้าแล้วเครื่องจะออกแล้ว อ่ามาต่อเพื่อนๆมาต่อที่อะไรนะ เวียนนาเวียนนาประเทศ ออสเตรียเพื่อนๆยายตามมาลงอยู่นี่ ประมาณใช้เวลาประมาณ จากสนามบินสุวรรณภูมิมานี่ประมาณเอ่อ ใช้เวลาเดินทางมาประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงมาถึงเวียนนา เนาะแต่ว่าอยู่นี่มันยังเช้าอยู่นะแต่ใช้เวลาสิบเอ็ดชั่วโมง แต่ว่ากว่าจะทำอะไรเสร็จทำอะไรเสร็จก็ เป็นชั่วโมงไงเพื่อนๆแล้วก็รอนั่งรอเครื่องอีกเครื่องขึ้น ต่อ รอเครื่องอีกประมาณ เกือบสองชั่วโมง ต่อจากเวียนนาไปลงที่เบอร์ลิน เนาะนายตาจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะ เครื่องแล้วเพื่อนๆบินไปอีกประมาณชั่วโมงครึ่งอันนี้เป็นเครื่องเล็กนะเพราะว่ามันบินแค่ ระยะเวลาสั้นๆ ก็เลยเครื่องเล็กนายตาจะถ่ายให้ดู ที่นั่งข้างละสามคนเครื่องใหญ่ที่เยต้านั่งมาเอ่อ ทั้งหมดมันสิบที่นั่งตรงกลางสี่ด้านข้างสาม เนาะ ตรงที่เยต้านั่งมาจากเมืองไทยเนาะมันมีสิบที่นั่งอันนี้มีหกที่นั่งข้างละสามเนาะ เห็นไหมนี่ เนาะ ระยะทางสั้นๆมันไม่เต็ม เยต้าถ่ายให้ดูอีก มันได้แดดออกดู สวยไหมเพื่อนๆไอ้นั่นคือ ก้อนเมฆนะ แดดออก สวยนะ ยายตาขึ้นเครื่องของเที่ยงคืนของวันที่สิบสี่เนาะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงของวันที่สิบห้านะบ่ายโมง ยายตาขึ้นเครื่องจากเวียนนาไปลงที่บาลีน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆยายตานับเอาเวลาประเทศไทยนะ จะบอกเวลาที่นี่เดี๋ยวแฟนคลับไม่รู้ว่ามันต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวบอกเวลาของประเทศไทยไว้ก่อน คือตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงกว่าๆของประเทศไทย แล้วค่อยดูไปถึงบ้านจะจะกี่โมง แล้วเพื่อนๆลงมาถึงเบอร์ลินแล้วตอนบ่ายสองโมงกว่าๆเนาะเดี๋ยวต่อไปก็ เอากระโปรงเอากระเป๋าอะไรเสร็จแล้วก็ขึ้น รถเมล์ไปหารถไฟ แต่ตอนกลับนี่ยังคอยยังชัวร์หน่อยเพื่อนๆรถเมล์มันจอดอยู่ตรงสนามบินเลยแต่ตอนมาสิต้องออกจาก เอ่อเดี๋ยวจะตาไทยให้ดู บ่ายสองบ่ายสอง ตอนนี้ขึ้นรถ ขึ้นรถทัวร์แล้วเพื่อนๆ เห็นไหมบรรยากาศที่เยอรมันหนาวมากแล้ว ขึ้นรถทัวร์แล้วไปต่อรถไฟ นายตาจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะเด้อ รถทัวร์นี่คือรถทัวร์ ไม้เพื่อนๆ <laughs> ข้างทางดูต้นไม้ข้างทาง ถึงแล้วเพื่อนๆสถานีรถไฟเนาะเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ กระเป๋านิดหน่อยนี่มีกี่ใบเพื่อนๆ เฮียตามีกระเป๋ามากี่ใบสี่ใบ <laughs> เห็นไหมสี่ใบ ห้าใบกับข้างบนอีก หกใบก็อยู่ในตัวอีกนี่ <laughs> ก็เป็นการรอรถไฟเพื่อนๆนี่ สถานีรถไฟ เนาะ นี่ ไปต่อรถไฟอีก ความจริงต่อสามรอบรถไฟแต่ วันนี้จะต่อแค่สองรอบ รอบสุดท้ายให้แท็กซี่มารับหรือไม่ก็ให้ ข้างบ้านมารับแต่ก็ให้ตังค์เขานะเดี๋ยวโทรบอกเขาเดี๋ยวขึ้นต่อแรกไปก่อนเดี๋ยวต่อที่สองค่อยโทร เนาะ นี่อยู่ใต้ดินนะเพื่อนๆเนาะ นี่ อืม มีมี หลายชานชารา ไปแล้วเพื่อนๆรถไฟแล้ว <laughs> ของชั้นนะเพื่อนๆในด้านโน้นเขาเอาไว้จอดจักรยานคนเขา นะเอาไว้เขา จอดจักรยานแล้วก็ผูกไว้โน่นๆเห็นไหมด้านโน้นทางโน้นเห็นไหม จักรยานอยู่คันหนึ่งด้านนี้ก็คนนั่ง แต่ทั้งมันมีอีกชั้นบนอีกชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นแบบชั้นธรรมดา นี่ไงตรงบันไดก็ขึ้นไปชั้นบนเห็นไหมเพื่อนๆเนาะ อันนี้อยู่ใต้ดินอยู่มันมองอะไรไม่เห็นหรอกมันอยู่ใต้ดินเนาะ เนาะ
Zwei Stockwerke.
เนี่ยตอนนี้ซาคือเทรปกันนะ เมื่อกี้ยีตาถ่ายไม่ได้คนนั่งอยู่ตอนนี้คนไปแล้วนะนี่ที่นั่ง ดึงลงมาอย่างนี้เนาะนี่ ถนนหนทางให้ดูนิดหน่อยดู ต้นไม้ใบหญ้ามันยังไม่เกิด <laughs> มาแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวจะต่อรถไฟไปอีกรอบหนึ่งเยตะจะเอาต้องเอากระเป๋า ลงไปทางนี้ ลงไปทางนี้ แล้วก็ ข้าม ลงไปมันก็จะมีที่ข้ามไปทางโน้นโน้นไปขึ้นรถด้านโน้น ชานชาลาที่สามเนาะ เดี๋ยวมันยังมีเวลาเหลืออยู่อีกนิดนึง ถ่ายคลิปให้แฟนคลับดูหน่อย ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆ อันนี้ ใช้เวลาจากสนามบินมาบ้านนี้ นั่งรถไฟสี่ชั่วโมงเพื่อนๆ ต่อรถไฟปกติต่อสามรอบ แต่อันนี้ยายตาจะต่อแค่สองรอบจะให้ ข้างบ้านมารับ แท็กซี่ก็ได้ข้างบ้านก็ได้ข้างบ้านมาก็ให้เงินเขาเหมือนเดิมเนาะอืม เนาะจะเอากระเป๋าลงไปด้านนี้ แล้วก็ข้ามไปขึ้นทางโน้น เนาะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน ใช้เวลาสี่ชั่วโมง แต่ว่าขับไปไกลแล้วใกล้ถึงบ้านยายตาแล้วเพื่อนๆไม่นานหรอก ต่ออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันแล้วค่อยถ่ายให้ดูใหม่ เยตากลับหลังมาให้ดูด้านนี้ ปกติตอนเยตานั่งรถมาทั้งวันนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีแดดเลยพอมาถึงนี่แดดออกเลยแดดออกอย่างนี้แต่หนาวนะเพื่อนๆประมาณสี่องศาหนาวมากเลย เนาะ ตอนนี้คือเวลาห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นบ้านเรานะเยตาเปรียบเทียบบ้าน จะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเยตาเดินทางกี่นาทีกี่ชั่วโมงกว่าจะถึงเยอรมัน <laughs> ตอนนี้คือห้าโมงเย็นบ้านเรานะเยตาออกจากบ้านตอน เอ่อ ออกจากบ้านจริงๆตอนสองทุ่มของวันที่สิบสามเนาะ ขึ้นเครื่องตอน เที่ยงคืนวันที่สิบสี่อันนี้ตอนห้าโมงเย็นวันที่สิบห้านะเพื่อนๆเยตาไปถึงบ้านประมาณเอ่อ ดูตามนาฬิกาแล้วเยตาไปถึงบ้านประมาณสามทุ่มเพื่อนๆเนาะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สามโมงบ่ายสามโมง เฮ้ยไม่ใช่สามทุ่มสิสามทุ่มบ้านเราเออบ่ายสามโมงอยู่นี่สามทุ่มบ้านเรา <laughs> บ่ายบ่ายสามโมงอยู่นี่ ใช่ไหมน่าจะใช่หรอกเออ ถึงถึงสามทุ่มบ้านเราของวันที่สิบห้าเนาะอืมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึง อ่าขึ้นรถไฟอีกคันหนึ่งแล้วเพื่อนๆว่างว่าง